เธอฮู้แล้วเธอสิเลิกอยู่บ่
บ่ เฮาเลิกบ่ได้ ก็คนมันหักหมดใจ ไปแล้ว
ความฮักมันควรสิมีสอง
ความฮักของเราสิต้องมีอีกหลายสำรับใช่บ่เนาะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปต่อที่ 73 สินข้อ2สินข้อ 3 ไม่ต้องสนใจ สนใจที่ชุดที่ 73 กันครับครับ The Veligate อะไรสักอย่างเนี่ยเนาะอ่านไม่ออกนะครับ อันนี้เป็นไพ่ของทางเยอรมันนะครับ ChristineAranaFader นะครับ 43 ใบนะครับ ตอนที่ไปอยู่ที่โอ อยู่ที่ลาววะเนี่ย นะครับ อยู่ที่เยอรมันนะครับ ตั้งแต่ปี 59 นะครับ ก็เลยตั้งชื่อว่าเฟย่านะครับ 43 ใบ Oracle สวยงามนะครับ ดูแบบเก๋ไก๋ high class มากมายเนอะตรงกับเพลงที่เราได้ร้องเมื่อเช้านี้เลย เลิกได้บ่บ่เนาะ 28.5 นะครับ ราคาสมัยนั้นนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณนั้นนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นคู่มือของเขาอ่านไม่ออกหรอกครับ แต่ว่าเราก็ใช้วิธีการ แปลความจาก Google เอานะครับ ว่าเทพตัวไหนอะไรยังไงนะครับ ไม่ใช่อ่านออกนะเนี่ย <laughs> เฮกาเท่เมื่อวานเจอเฮคาเท่แล้วในชุด Goddess and the Siren นะครับผมเทพีแห่ง จันทร์เดือนมืดนะครับ ประมาณนี้เนาะเทพีแห่งจันทร์ เดือนมืดนะครับ ประมาณนี้นะครับ Goddess นะแล้วเขามีเทพีอะไรวะเนี่ย เทพแห่ง ภาษาอะไรวะเนี่ยยมโลกอ่ะโอเค เพราะฉะนั้นจะเป็นภาษาที่เป็นแบบลักษณะของภาษาเยอรมัน แต่เราก็ใช้ความ Google เข้าไปนะครับ 43 ใบด้านหลังนะครับไพ่โอ้สวยงามนะครับไพ่ก็ไม่ได้เบาบางอะไรเท่าไหร่ ก็ไม่ได้หนามากนะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันเลยดีกว่านะครับ ทั้งหมดมี 43 ใบด้วยกันนะครับ ไพ่ก็อาจจะเล็กกว่าของ God and the Titan แล้วก็ Goddess and the Siren นะครับผม นะ ด้านหลังมันจะเป็นสัญลักษณ์เหมือนกับทางนอประมาณนี้นี่คือหางของเยอรมันนะครับอ่ะหน้าไพ่ของเขาออกมา ผมว่าสวยงามดีนะ ก็จะเป็นผู้หญิงเป็นเทพี หรือว่าเป็นเทพผู้หญิงแต่ละคนนะ อย่างมาเรียนะครับ ก็พระแม่มาเรียนะครับ Lady Portia นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการรบราฆ่าฟัน แล้วก็ในชุดนี้นอกจากเป็นเทพผู้หญิงแล้ว ยังมีเป็นดอกไม้ด้วยนะครับ ก็จะมีดอกไม้ต่างๆ มี pearl นะครับ ประมาณนี้แล้วสัญลักษณ์ข้างหลังก็จะเป็นสัญลักษณ์แทนอะไรสักอย่างหนึ่งของเขานะครับ แฟนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็คือในคู่มือผมมีอ่านไว้เรียบร้อยละอย่างแฟนเอาไปดูแฟนกันนะครับ เทพีแฟน FAN แฟนนะครับ อย่างที่บอกครับบางทีเราใช้ไพ่พวกนี้ไพ่ที่เป็นปกรณ์นำต่างๆ นานาเนี่ย เราจะต้องแบบว่าหาความรู้นะครับ หาความรู้คือมันเป็นภาษาเยอรมันก็จริง แต่เราก็ต้องหาความรู้จากGoogle ได้นะครับอีโปนานะครับอีลุยนะครับ นี่แฟนนะครับ แฟนก็จะเป็นเทพแห่งอะไรสักอย่างหนึ่ง คล้ายๆเฟย่านะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่มีบอกแฮะ <laughs> ไม่มีบอกแฮะ แต่ว่ารู้สึกว่าถ้าทำนายไม่ได้เราก็ทำนายจาก ความสวยงามของนางก็แล้วกันนะครับ ว่าเอ๊ะความสวยงามของนางเป็นอย่างไรนะครับ ประมาณนี้นะ อีลุยอีลุยนี่คือนี่ นะครับอีลุยก็คือแรกๆไม่ใช่แต่หลังๆนาง อะไรวะเนี่ย นางเทียบเท่ากับ ไม่รู้ว่า <laughs> เป็น Arctic Goddess of the Island นะครับไกอานะครับ ผู้บุกเบิกไอร์แลนด์นะครับ อ๋อ นางเป็นผู้บุกเบิกไอร์แลนด์นั่นเองนะครับ แม่ของแผ่นดินนะครับ เทพีแห่งดินและโลกนะครับนำความอบอุ่นมาให้นะครับ ก็อีลุยก็มาจากไอร์แลนด์นะครับ อีลุยก็มาจากไอร์แลนด์นะครับ ตัวแทนแห่งอธิปไตยนะครับ ก็คือเหมือนกับสร้างเมืองขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะครับบิจิตนะครับ นี่คือเทพีหมีเนาะเห็นหมียังครับ <laughs> เช้านี้เห็นหมียังอ่ะบิจิตนะครับผมบิจิตก็คือ เทพีแห่งฤดูใบไม้ผลินะครับ Fertile Helping Poetry นะครับผมแล้วก็ Smithcraft ก็คือพวกเครื่องมือที่ทำจากเหล็กด้วยนะครับวันนั้นเราก็ใช้คำทำนายจากพวกนี้ rose ง่ายๆ กุหลาบถามความรักเนาะพวกดอกไม้ต่างๆ นานากล้วยไม้ มันก็จะมีคำทำนายของเขาแมกโนเรียนะครับ แล้วก็ คือมันเป็นภาษาเยอรมันนะถ้าใครเป็นถนัดภาษาเยอรมันก็น่าจะโอเคนะครับ ถ้าไม่ถนัดเราก็อาจจะแบบว่าอย่างที่บอกครับเราก็ต้องไปเทียบเคียงภาษาของเขามาประมาณนี้นะครับแมกโนเลียแปลว่าอะไรมันก็จะมีบอกว่าแมกโนเลียคือชื่นชมความงามของเธองามเสมอสง่างาม สัญลักษณ์แห่งเพศหญิงนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือมันเป็นการศึกษาของผมนะครับ เวลาที่เราได้ไพ่แบบว่าเฮ้ยชุดนี้พอไปอยู่ที่ตรงเยอรมันเฮ้ยสวยดีว่ะตอนอยู่สวิตเซอร์แลนด์นะครับไม่ใช่เยอรมันก็สวิตเซอร์แลนด์ ตอนนั้นมันสวยดีอะเนาะเราก็เลยอยากจะสะสมไว้พอเปิดเข้ามามันก็โอเคอยู่นะ พวกนี้ก็จะเป็นพวกนิมประมาณนี้คล้ายๆพวกนิมนะครับเลดี้นาดานะครับผมแล้วนี่ก็มอร์แกน่านะครับน่าจะเป็นพวกมอร์กาน่านะครับคล้ายๆมอร์กาน่านะครับผม ไฮพาน่าวอนอเล็กซานเดียอันนี้เคยดูหนังไหมครับเรื่องหนึ่งที่เป็นผู้หญิงที่เขา เก่งในเรื่องของโหราศาสตร์แล้วก็สุดท้ายแล้วโดนเอาหินปาจนตายเคยดูไหมครับไฮ เดี๋ยวดูให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับ มันจะมีหนังอยู่เรื่องหนึ่งนะครับ ที่เกี่ยวกับเรื่องของโหราศาสตร์ที่บอกว่าโลกเบี้ยวโลกกลม โลกเป็นวงรีสุดท้ายแล้วโลกก็คือวงกลมอะไรประมาณนี้แล้วนางก็เก่งในเรื่องของโหราศาสตร์จนแบบว่านางเก่งมากมาย เก่งจนแบบว่าผู้ชายเนี่ยอาย ผู้ชายอายแล้วก็ผู้ชายก็คิดว่าผู้หญิงเนี่ยไม่ควรจะเรียนหนังสืออะไรประมาณนี้นะครับไม่น่าจะมีความรู้มากกว่าตัวเขา แล้วสุดท้ายเขาก็เลยเหมือนกับว่ามีแบบว่า แก้ผ้าแล้วก็เอาหินปาจนตายประมาณนี้นะครับ นะไม่ได้ดูไม่ได้เขียนไม่ได้แปลไว้ แต่ว่ามันตำนานของเขาจะเป็นแบบนี้อเล็กซานเดรียนะครับผมถ้าเคยดูหนังเรื่องนี้นะจะจำได้นะครับอีโปนาเทพีแห่งม้านะครับผมอันนี้ก็นักรบแน่นอนคือบางทีอันนี้กิลการ์วอนบิเจตนะครับฮิวเกตกอนบอนบิเจตน่าจะสะกดอย่างนี้เนาะก็ตอนนั้นเองนะครับ คือก็จะเขียนจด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 ไว้อยู่แหละนะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็คนนี้ก็จะเป็นแม่ชีนะครับ ตอนนั้นก็ใช้ในการทำนายมาหลายหลายหลายครั้งละ ก็สนุกดีนะครับ ประมาณนี้นะครับ มีแม่ชีหลาย ๆ คนด้วยกัน บางทีพอเปิดไพ่ชุดนี้ขึ้นมาปุ๊บ เห็นแม่ชีปุ๊บ อ๋อ <laughs> รู้ใช่ไหมครับว่าแปลว่าอะไร พอเจอแม่ชีปุ๊บก็รู้แล้วล่ะว่าชีวิตนี้คงไม่มีผัวแหละครับ เนาะก็ต้องอยู่เป็นแม่ชีไป อันนี้จะเป็นแม่ชีที่โด่งดังด้วยนะครับ จะมีตำนานต่างๆของแม่ชีที่โด่งดังอยู่ หาไม่เจอนะครับ ต้องค่อยๆดูนะครับ แต่ว่าผมจำได้ว่าเธอเป็นแม่ชีคนหนึ่งที่แบบว่าโอ้โหแบบว่าเคร่งมาก แล้วก็ช่วยเหลือโบสถ์นะครับ แต่สุดท้ายก็เสียชีวิตเหมือนกันนะครับ คือเป็นเหมือนกับวีรสตรีของทางเยอรมันตรงนั้นนะครับ ประมาณนี้เนาะ แต่ละคนนี่คือสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะไปต่อที่วิเวียนวิเวียนนี่คือตัวร้ายนะครับ แล้วก็แอควอนแอสซิซี่ไม่รู้จักนะครับไนกี้คือเทพแห่งชัยชนะ นะครับ จะอยู่ทางด้านซ้ายมือของอาร์ทิมิสอยู่ประจำนะครับอาร์ทิมิสอันนี้คืออาธานิสนะครับผม แล้วก็ดุนเทียนะครับ เทพแห่งความอุดมสมบูรณ์ประมาณนี้เฮตาเกะนะครับ นะครับ ประมาณนี้เนาะแอมเมสนะครับ นี่อาร์ทิมิสนะครับ บางตัวเราก็รู้จักนี่ของอียิปต์นะครับเนมิซิสนะครับเควอนแอสซิซีตัวนี้ก็จะเป็นพี่สาวกับน้องสาวกับตรงเบกี้นี้นะครับ จะมีตรงนี้2ตัวนะ เป็นพี่น้องกันรู้สึกนะ ถ้าจำไม่ผิด คือไพ่นี่ใช้มานานละ แล้วบางทีก็ไม่ได้ใช้นี่ครับ เนี่ยจะเป็นคนพี่กับคนน้อง ประมาณนี้คาร่าวอนนะครับเอเจเนต แอซิซีนะครับแล้วก็พาร่า อาเทนาก็คืออาเทนานั่นเองนะครับแล้วก็นี่เทพีหอยนะครับวีนัสหรืออโพไดตินะครับผมไอซิสนะไอซิสเจอหลายทีละนะเมื่อวัน protection นะครับแล้วก็จะมีต้นไม้ต้นอะไรแบบนี้นะครับซึ่งของทางนั้นเนี่ยเขาก็จะมีคำแปลของเขาว่าต้นไม้เป็นยังไงเวลาที่เราไปเจอต้นไม้แบบนี้บางทีเราดูลักษณะของต้นไม้เอาตัวนี้คือยืนยงมั่นคงตัวนี้คือผิวไหวอะไรแบบนี้นะครับก็คือเป็นอะไรที่แบบว่าบางทีถ้าเราอ่านภาษาเยอรมันออกเราก็จะสนุกมากมายกว่านั้นนะครับนี่เทพีแห่งรวงข้าวนะครับอันนี้คือ อะไรวะเนี่ย เนทิสนะเทพีเนทิสนะครับน่าจะใช่เนาะ นะครับแล้วก็มอร์แกนมอร์กาน่านะครับตัวนี้เนาะคล้ายๆพวก เวทมนต์นะครับลูน่าดวงจันทร์นะครับแล้วก็อีดูน่านะครับอีดูน่านี่รักษาพวกแอปเปิลนะครับแล้วก็ออโรรานี่คือพระอาทิตย์นะครับเพราะฉะนั้นชุดนี้น่ารักน่ารักสวยๆดู high class นิดหนึ่งนะครับแต่ว่าคำทำนายเนี่ยอาจจะแบบว่าดูแบบว่าจะต้องใช้คำทำนายที่แบบว่า ภาษาเยอรมันทีนี้ถ้าเราภาษาเยอรมันไม่ได้ละทำไงครับดูตามรูปเลยนะครับดูตามรูปได้เลยนะครับอ่ะลองมาดูกันครับว่าเราจะใช้คำทำนายอย่างไรวันนี้เราก็เหมือนกับให้ดูแล้วก็สอนไปด้วยนะครับว่าเวลาไปเจอไพ่แบบนี้คือมันสวยจริงอ่ะมันชอบจริงอ่ะแต่ทีนี้ความสามารถทางภาษาเราอาจจะเฮ้ยเราไม่ได้เรียนภาษาเยอรมันมา ปัจจุบันมันอาจจะใช้ Google แปลได้ถูกไหมครับแต่ถ้ามันใช้ไม่ได้ล่ะมันใช้ไม่ได้ก็ ใช้ภาพในการแปลก็แล้วกันอ่ะมาดูคนเกิดวันจันทร์กันคนเกิดวันจันทร์เป็นยังไงนะครับก็คือเอาวันนี้นะวันที่เท่าไหร่19คนเกิดวันจันทร์ คือดอกอะไรวะเนี่ย <laughs> ดอกอะไรวะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะเขาก็บอกว่าดอกนี้คืออันนี้ละกันถ้าสมมุติว่าเราไม่รู้สมมุติเราไม่รู้นะครับว่ามันคืออะไรคนเกิดวันจันทร์วันนี้ดอกไม้สีแดงมีความเขียวชอุ่มนะแปลว่ามันต้องมีความสดใสจะต้องมีการงอกเงยของชีวิตขึ้นมาถูกไหมถ้าเราแปลความอย่างนี้นะว่าคนเกิดวันจันทร์วันนี้รู้สึกยังไงวันนี้น่าจะโอเคดีอยู่อะไรประมาณนี้วันจันทร์เป็นอะไรมิตรกับวันพฤหัสใช่ไม่ใช่สิวันจันทร์กับวันอาทิตย์เป็นมิตรกับครูจันทร์โฉมตูคู่พุธธงยาววันพุธ ประมาณนี้เนาะแต่ว่าวันจันทร์ก็เป็นคู่สมพลกับวันพฤหัสถูกไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้คนเกิดวันจันทร์เองเนี่ยได้ตัวนี้ออกมาเรายังไม่ได้ดูคู่มือเราก็แปลว่าเฮ้ยมีทั้งสีเขียวความสดใสมีทั้งดอกผลไม้ดอกเชอรี่ดอกเหมือนกับคล้ายๆพวกเชอรี่พวกแอปเปิลเชอรี่ แอปเปิลบ้านมึงอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> เป็นพวกเชอร์รี่เป็นพวกตระกูลพวกแคเบอรี่อะไรประมาณนี้เนาะ ก็จะทำให้รู้สึกมีดอกมีผลการเก็บเงินได้ไหมประมาณนี้นะครับ เราไปดูครับต้นนี้คือต้นโลแวนนะครับเป็นเบอร์รี่สีแดงนั่นเองนะครับเราก็ไปหาความหมายของเบอร์รี่สีแดงนะครับ แปลว่าอะไรครับแปลว่าย่อยสลายง่ายแปลว่าอ่อนไหวร่าเริงมีเสน่ห์นะครับไม่หลงอะไรวะเนี่ยใช่ป่าวะ <laughs> ใช่แหละนะครับเป็นต้นไม้ประจำคนที่เกิดวันที่1ถึงวันที่10เมษายนนะครับแล้วก็4ถึง13ตุลานะครับมีรสนิยมดี เห็นไหมครับไม่หลงตัวเองเพราะนั้นเนี่ยคือคำแปลของคนเกิดวันจันทร์คนเกิดวันอังคารล่ะเห็นไหมเราก็ใช้หลักแบบนี้นะครับแล้วเราถ้าสมมติว่าเราสามารถที่จะเข้า Google ได้เราก็ลองเข้าไปดูว่าต้นโลแวนมันคืออะไรนะครับโอ้โหคนเกิดวันอังคารดอกไม้มาอีกละดอกไม้พวกนี้คล้ายๆบานชื่นบานเย็นนะครับตัว G นะครับดอกไม้ตัวนี้อาจจะดูแบบว่ามีความสดใสเริงล่าเริงระบำดอกไม้กำลังบานออกมามีดอกตูมเกี่ยวกับปริศนาที่กำลังจะบานต่อไปใช่ไหมเราก็จะทำนายแบบนี้ได้ทีนี้เราก็จะไปดูครับว่าความหมายของต้นไม้ตัวนี้คืออะไรนะครับเนี่ยครับไม่ยากนะครับถ้าคุณทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับคุณเห็นแบบนี้คุณก็ทำนายแบบนี้ไปไม่ยากไม่เย็นอะไรนะครับต้นนี้คือต้นอะไรครับตัว G A B C D F G H <laughs> ต้องมานั่งท่องเนาะ เดซี่นั่นเองพอแปลออกมามันคือเดซี่บริสุทธิ์ไร้เดียงสาซื่อสัตย์นะครับจงรักภักดีต่อ อะไรวะ เนาะ นั่นแหละครับนะเดซี่สีขาวเดซี่สีขาวก็คือความบริสุทธิ์เพราะฉะนั้นคนเกิดวันอังคารคุณได้ดอกเดซี่คือความบริสุทธิ์ใจนะครับวันนี้ก็คืออย่างที่เมื่อกี้ทำนายไปบริสุทธิ์ไร้เดียงสาลื่นเริงระเบิงระบำอะไรประมาณนี้นะครับไม่ยากนะครับเพราะฉะนั้นเราจะทำนายแบบนี้ก่อนแล้วเราค่อยไปดูในคู่มือนะครับอ่ะไปต่อที่คนเกิดวันพุธกันคนเกิดวันพุธครับวันนี้เป็นอย่างไร อาร์ทานิสออกมาเลยนะครับอาร์ทานิสออกมาเห็นผู้หญิงถือดาบแบบนี้แล้วมีผีเสื้อแปลว่าแวดล้อมด้วยอะไรมากมายสมมุติเราไม่รู้ว่าอาร์ทานิสเนี่ยทำหน้าที่อะไรนะครับเราดูจากในรูปสีน้ำตาลพื้นๆ basic นะครับมีผีเสื้อบินรอบแปลว่าเธอไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะครับนะทำนายอย่างนั้นนะครับทีนี้เรามาดูกันอาร์เทนิสคืออะไรอาร์เทนิสก็คือกาลาเดียลนะครับกาลาเดียลจำได้ไหมครับกาลาเดียลในหนังของ Lord of the Ring คือใครครับก็คือ เอลนะครับเอลคนนั้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปดูครับว่าอาร์ทานิสเนี่ยน่าจะเป็นเทพีแห่งธรรมชาติมวลหมู่ดอกไม้และนางเองก็อาจจะแบบว่าเก่งในเรื่องของการที่จะ มีดาบอยู่นะครับมีดาบอยู่ก็อาจจะแบบว่าบูบุญได้เช่นเดียวกันนะครับประมาณนี้ถามว่าคนเกิดวันพุธลักษณะของคนเกิดวันพุธวันนี้มีลักษณะแบบยังไงเราก็บอกว่ารักธรรมชาติไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมวันนี้อาจจะแบบว่ายอมมือยอมที่จะแบบว่าไม่ทำร้ายใครยอมที่แบบว่านิ่งๆสงบสงบเพราะว่านางถือดาบคว่ำลงถูกไหมครับคือเหมือนกับเป็นแนวตั้งรับวันนี้คนเกิดวันพุธอาจจะแบบว่าดูลึกล้ำดูน้ำนิ่งไหลลึกดูแบบว่า ตั้งรับแบบนี้ได้ไหมได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ทำนายแบบนี้ไปไม่ยากเย็นนะครับเพราะฉะนั้นเราเห็นรูปยังไงคือไพ่บางใบเนี่ยเราทำนายไม่รู้จะทำนายอะไรดีนะครับไปดูคนเกิดวันพฤหัสคนเกิดวันพฤหัสเป็นยังไงครับนะนี่เทพีแห่งรวงข้าวนะครับเมอร์โกนิจินอะไรสักอย่างเนี่ยพอเห็นอย่างเงี้ยมีผีเสื้อมาน้อยกว่าแต่ว่าถือรวงข้าวรวงข้าวคืออะไรการเก็บเกี่ยว harvest นะครับผมแล้วก็มีมงลงด้วยนะครับแล้วก็ยิ้มหวานออกมาแบบนี้นะครับชุดสีน้ำเงินนะครับคือ อะไรที่แบบว่าดูมีเสน่ห์นะครับเพราะนั้นเราก็จะเทียบได้ว่าคนคนนี้คนเกิดวันพฤหัสวันนี้เหมือนกับเป็นลักษณะของวันแห่งเวลาแห่งการเก็บเกี่ยวมีมงลงคือความสมบูรณ์ abundance นะครับเป็นเทพแห่ง abundance ได้ไหมได้นะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูคู่มือกันต่อนะครับวิธีการใช้แบบนี้ไม่ยากนะครับแล้วคุณใช้ไปเรื่อยๆคุณก็จะเข้าใจ บางทีมันเป็นภาษาเยอรมันเราก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับเพราะนั้นพอไม่รู้เราก็ประมาณนี้นะครับเป็นเทพีแห่งรวงข้าวความอุดมสมบูรณ์คนเกิดวันพฤหัสวันนี้คุณก็คืออาจจะเก็บเกี่ยว เปียวแชร์ได้อะไรประมาณนี้นะครับความพร้อมนะครับคนเกิดวันศุกร์ครับคนเกิดวันศุกร์นี่คือการทำนายของไพ่ที่เราไม่รู้จักนะครับคนเกิดวันศุกร์เป็นยังไง เนเมซิสเนเมซิสน่าจะมีข้อมูลอยู่อย่างเงี้ยมีปีกสีทองการปกป้องได้ไหมคล้ายๆไอซิสได้ไหมได้นะครับปัญญาได้ไหมได้นะครับแล้วนางถือคาถาแบบนี้นะครับมีปีกด้วยคือการเคลื่อนไหวได้ไหมการเตรียมพร้อมได้ไหมคนเกิดวันศุกร์เตรียมพร้อมที่จะเดินทางไปนู่นไปนี่อยู่ตลอดเวลานะครับแล้วลองมาดูครับว่าเนเมซิสนะครับเนเมซิส MNOP เนาะ แล้วก็อย่างนี้ครับคือบางทีเราไม่รู้จริงๆเราก็ต้องใช้วิธีนี้นะครับวิธีนี้ที่เราจะ MN เนเมซิสคืออะไรครับ <laughs> การล้างแค้นนะครับกฎแห่งกรรมนะครับเนเมซิสก็เทพีแห่งการล้างแค้นกฎแห่งกรรมนะครับอย่างที่บอกครับภาพของนางนางถือคาถาแบบนี้นางก็ดูรุนแรงดูสายตานะครับดูปีกคือนางเตรียมพร้อมที่จะทำนู่นทำนี่พอเราไปเปิดคู่มือมาอ้าวเนเมซิสคือ เทพีแห่งการล้างแค้นนั่นเองอย่างเงี้ยเราก็รู้แล้วว่าวันนี้อย่าไปยุ่งกับคนวันศุกร์มากมายนะเพราะว่าคนวันศุกร์วันนี้ถ้าแบบว่ากระทำมากระทำกลับได้เลยนะครับนางเตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยครับทำนายอย่างนี้เนาะวันเสาร์ครับวันเสาร์คนเกิดวันเสาร์เป็นอย่างไรคนเกิดวันเสาร์หอยเพลดูมีค่ามีราคา เนาะคือหอย pearl เข้าไปดูมีคุณค่า MNOP นะมันมีราคาดูมีคุณค่าน่าทนุถนอมไม่มีคำแปลนะครับก็คือเอาง่ายๆเลยก็คือ มีสิ่งที่จะต้องเก็บรักษาเอาไว้ได้ไหมเพราะไข่มุกอยู่ในเปลือกหอยใช่ป่ะหอยอ้าขึ้นวันนี้คนเกิดวันเสาร์หอยอ้าขึ้นมาเพื่อที่จะอะไรเพื่อที่จะเก็บหรือปกปักรักษาไข่มุกหรือเป็นเวลาที่เราต้องโชว์พาวได้ไหม โชว์สิ่งที่มีคุณค่าในชีวิตของเราได้ไหมลักษณะของตรงนี้คืออะไร pentacle นะครับดวงจันทร์จันทร์เสี้ยวจันทร์เสี้ยวไปเสี้ยวมาแบบนี้นะครับเพราะนั้นมันก็มีความหมายที่เราจะทำนายได้ อย่างบอกว่าวันเสาร์วันนี้เราไม่ได้บอกว่าเอาหัวข้อคืออะไรเราก็บอกว่าคนเกิดวันเสาร์วันนี้คุณดูมีคุณค่าอาจจะโชว์พาวโชว์ความมีคุณค่าของคุณเปิดหอยเปิดออกมาเพื่อให้โชว์เห็นไข่มุกข้างในหรือจะบอกว่าเป็นเรื่องของการปกป้องได้ไหมเป็นเรื่องของการเงินได้ไหมเรื่องของการรับทรัพย์ได้ไหมได้นะครับประมาณนี้เนาะคนเกิดวันอาทิตย์ครับคนเกิดวันอาทิตย์วันนี้เป็นอย่างไรนะครับนี่คือวิธีการทำนายแบบง่ายๆนะครับในกรณีที่เราไม่รู้โอ้แมกโนเลียแน่นอนนะครับตัวนี้ดอกแมกโนเลียแน่นอนนะครับดอกแมกโนเลียเป็นอย่างไรเราก็ต้องไปดูความหมายถูกไหมครับทีนี้พอเราไม่รู้ความหมายว่าแมกโนเลียคืออะไรนะครับเราอาจจะบอกว่าแมกโนเลียในความหมายของเราคือสีชมพูความสดชื่นได้ไหมมีสีชมพูอ่อนๆดูสดชื่นดูสบายๆคนเกิดวันอาทิตย์วันนี้นะครับแล้วก็มีทั้งบานคือเตรียมพร้อม 5-6 step ด้วยกันดอกเยอะแยะอาจจะแบบว่ามีการสัมพันธ์กับคนรอบข้างแบบนี้ได้ไหมมีดอกหนึ่งบานมีดอกหนึ่งตูมนะครับมีดอกเยอะแยะเลยการเข้าสังคมการพบปะผู้คนอย่างเงี้ยได้ไหมครับได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือการทำนายที่แบบว่าเฮ้ยไม่รู้จริงๆว่ามันแปลว่าอะไรอ่ะทีนี้พอเรามาดูความหมายมันคืออะไรครับมันเรื่องของความงามสัญลักษณ์ของเพศหญิงการชื่นชมความงามของเธอนะครับ ดูอะไรเนี่ย ดูอ่อนหวานแต่แฝงไปด้วยความแข็งแกร่ง นะครับแล้วก็เป็นอ่อนหวานน่ารักความงามรักความธรรมชาติคุณธรรมสูงกีบดอกแข็งกระด้างแต่อยู่นานเพราะว่าจนลมพัดเนาะเพราะว่าดอกแมกโนเลียเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาเป็นดอกไม้แบบที่ว่าดอกเขาจะเป็นแบบดอกคล้ายๆกำมะหยี่เคยเห็นไหมครับ กีบดอกของเขาเนี่ยจะเป็นเหมือนกับกีบหนาๆหน่อยนึงใช่ไหมครับเหมือนพวกกระดังงงกระดังงาใช่ไหมประมาณนี้นะครับเพราะนั้นเขาเลยบอกว่าเขาแม้ว่าจะดูข้างนอกอ่อนหวานแต่ข้างในเนี่ยเข้มแข็งนะประมาณนี้นะครับเนี่ยครับคือคำแปลง่ายๆเวลาที่เราได้ไพ่บางชุดมาเนี่ยเฮ้ยมันสวยจริงแต่แปลไม่ออกเราก็ต้องพยายามหาวิธีหาไม่ได้คือมองภาพแล้วตีคำถามเลยนะครับอย่างเช่นจะถามเรื่องลุงล่ะ ถามเรื่องลุงอีกละคิดถึงลุงลุงไม่ออกมาตั้งหลายทีนะครับ ลุงห่วงใยพวกเราหรือเปล่า ลุง ลุงเห็นจำนวนการตาย300ทุกวันลุงห่วงใยพวกเราหรือเปล่า มอร์แกนเลยเว้ย ไปทำนายเองดีไหม <laughs> มอร์แกนคือใคร มอร์แกนก็คือมอร์แกนลาเฟนั่นแหละครับใช่ไหมครับน่าจะเป็นมอร์แกนลาเฟนะครับ MNOPQR นะครับคู่มืออาจจะแบบว่าดูแบบว่า ดูยากนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะเป็นเรียงอ่ะมอร์แกน่าก็คือมอร์แกน่าแหละแม่มดอะนะครับแม่มดในเรื่องของเมอร์ลินนะครับมอร์แกน่ามอร์แกน มอร์แกนก็รู้สึกมอร์แกนเป็นตัวร้ายปะ ไปทำนายต่อเองนะจ๊ะ ลุงรู้สึกยังไงก็รู้สึกว่าเป็นเหมือนมอร์แกนอะเนาะดูลึกลับดูหายไปถ้าเราแบบว่าเฮ้ยมอร์แกนไม่รู้จักว่ามอร์แกนเป็นใครดูชุดที่นางใส่มันดูแบบสีมันแบบ สีมันไม่เหมือนกับสีเนี้ย คือมันเหมือนกันนะแต่ความรู้สึกมันต่างกันใช่ป่ะดูลึกลับดูผมสยายดูแบบว่า ทำนายต่อเองกันละกันนะครับตัวใครตัวมันนี่คือชุดที่แบบว่าสวยนะครับดูดีแต่พอมันไปเจอภาษาแบบนี้เข้ามันก็ทำให้เราแบบว่า หยุดทำนายได้ไหมอ่ะหยุดไม่ได้ก็ฮักไปแล้วนี่นะครับก็เก็บสะสมไว้นะครับแล้วก็ใช้บ่อยนะครับชุดนี้ใช้บ่อยนะครับวันวาเลนไทน์เรื่องของการเอามาทำนายเกี่ยวกับเรื่องของนิสัยของคนทำนายได้อยู่นะครับสวัสดีครับ